ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ kangonline นะครับ วันนี้คนพิโลกครับผมนะ ก็นำภาพบรรยากาศแม่น้ำน่านนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ เขาก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกันนะ วิ่งรอบไปนู่น วิ่งไปจนสุดสะพาน แล้วก็ข้ามฝั่งก็วิ่งมาอีกด้านหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นวัดราชบูรณะนะครับ จุดสังเกตก็จะมีเจดีย์อยู่ เจดีย์ใหญ่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะ บรรยากาศตอนเช้าๆของจังหวัดพิษณุโลกเป็นยังไงบ้าง หลายๆคนก็ออกไปทำงานก็ไม่ได้มองบรรยากาศ รีบ ต่างคนต่างรีบนะครับ วันนี้kangonline Youtube พิษณุโลกนะ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศของจังหวัดพิษณุโลก อีกด้านหนึ่งอีกฝั่งก็จะเป็นสะพานที่สร้างใหม่ เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน บรรยากาศตอนเช้าๆ ใครที่สนใจจะมาวิ่งออกกำลังกายได้นะครับ นี่บรรยากาศดีมาก พิษณุโลกบ้านเรานะ เห็นไหม เขาก็เดินออกกำลังกายกัน